คะทางอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองค่ะก็ลงพื้นที่ไปติดตามระบบป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่โบราณสถานและชุมชนวัดในพระนครศรีอยุธยานะคะพร้อมทั้งให้ความมั่นใจเรื่องของระบบในการรับมือน้ำท่วม นายพรพจน์เพ็ญพาสค่ะอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองลงไปดูเรื่องของระบบป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่โบราณสถานและชุมชนในจังหวัดอยุธยาจุดแรกเนี่ยค่ะไปที่วัดกษัตราธิราชวรวิหารพระราชธานินทราจารย์นะคะที่มีการติดตั้งแนวบังเกอร์ผนังกั้นน้ำบนเขื่อนคอนกรีตหน้าวัดความยาวสองร้อยเมตรสูงขึ้นมาจากพื้นที่เป็นระดับเดียวกันกับแม่น้ำนะคะอีกสองเมตรยี่สิบแล้วก็ไม่ได้แค่นั้นนะคะทำการกรุผ้าใบวางทับด้วยกระสอบทรายและก็ยังมีการนำเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ค่ะไปติดตั้งเอาไว้สำหรับสูบน้ำออกถ้าเกิดว่าน้ำเนี่ยมันรั่วเข้ามาจะได้สูบออกไปจะได้ไม่ได้รับผลกระทบกับโบราณสถานในพื้นที่
ครับ ครับ
นี่คือการวางแผนการรับมือจากนั้นนะคะก็ลงไปดูตรงจุดตั้งพนังป้องกันน้ำท่วมชนิดพับเก็บที่โบราณสถานวัดชัยวัฒนารามที่ตำบลบ้านป้อมนะคะแล้วก็เดินไปยังตลาดเก่าบ้านแพนที่อำเภอเสนาไปตรวจแนวคันป้องกันน้ำสำหรับพื้นที่คันกั้นน้ำล้อมรอบเขตเศรษฐกิจเสนาทั้งหมดเนี่ยกว่า สี่ กิโลเมตร ปีนี้ค่ะประชาชนได้รับประโยชน์จากการใช้ระบบป้องกันน้ำท่วมของกรมชลประทานนะคะซึ่งก็สามารถป้องกันพื้นที่ชุมชนและประชาชนเองก็ดีใจค่ะที่ลดความเสียหายได้ในระดับหนึ่งนี่คือแนวคิดของชลประทานที่จะทำยังไงก็คือใช้แนวบังเกอร์นี้แหละสองฝั่งยกระดับขึ้นมาหากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยหนุนสูงขึ้นมาก็สามารถป้องกันได้
ครับ อืม ครับ โอ้โฮ ครับ ครับ
ทางอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองท่านบอกค่ะว่าจากเหตุอุทกภัยที่เกิดขึ้นก็อาจจะกระทบต่อโบราณสถานไม่ว่าจะเป็นวัดชัยหรือว่าสถานที่อนุรักษ์สำคัญสำคัญริมแม่น้ำเจ้าพระยาวัด ต่างๆนะคะก็อาจจะได้รับผลกระทบทางกรมเองก็ออกแบบแล้วก็ดำเนินการสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมโดยใช้ผนังป้องกันน้ำท่วมชนิดพับเก็บได้นี่แหละค่ะเพื่อลดผลกระทบแล้วก็ยังเป็นการลดการบดบังทัศนียภาพของวัดด้วยเพราะว่าเวลาที่ไม่ใช่ เกิดอุทกภัยเนี่ยเขาก็จะพับเก็บลงมาถือว่ามีประสิทธิภาพมากนะคะในช่วงของฤดูน้ำหลากแบบนี้และปีนี้ค่ะฝนตกต่อเนื่องนะคะก็มีมวลน้ำสูงขึ้นทางกรมเองก็ยืนยันถึงระบบในการป้องกันนะคะว่าใช้ได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ก็สั่งการให้โยธาธิการผังเมืองจังหวัดนะคะประสานกับหน่วยงานต่างๆติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด